ไม่ได้ปล่อยให้เทศบาลทำเรานั่นแหละต้องก้มเอวลงไปเก็บขยะเลยอย่างอาตมานี่ตั้งตบะไว้เลยนะว่าทุกๆวันอาตมาจะเก็บขยะให้ได้วันละ3ชิ้น นะเราจะเก็บให้ได้เป็นวันละ3ชิ้นเห็นที่ไหนอาตมาจะก้มลงเก็บแล้วอาตมาบอกได้เลยว่าในชีวิตของอาตมาเนี่ยเวลาไปเข้าส้วมสาธารณะนะ ถ้าอาตมาเจอห้องส้วมที่ก็มีแมคคาน่ามีขุมทองมีอะไรเปื้อนๆอาตมาจะเอามือเช็ดเลยนะนั่นเป็นงานที่อาตมามีความสุขมากเลยอาตมาถือว่าอาตมาฝากธนาคารบุญทันทีเลย เจอแล้วเป้าหมายชัดเจนพุ่งเข้าใส่เลย <laughs> แบบกระทิงแดงเลยนะ เป้าหมายเนี่ยไว้พุ่งชนตุ้มเลย <laughs> นะไม่มีกระดาษมาใช้มือเลยนะถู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 เสร็จแล้วก็เอามาเช็ดเรารู้สึกว่าเราได้ลดตัวตนนะงั้นเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่แค่เรื่องทฤษฎี คิดไม่ใช่มันต้องลงไปทำเลยนะลงไปทำด้วยตัวเราเองเช็คดูตัวเองไว้ที่เราพูดบ้านเราเนี่ยโอ้โหพูดภาษาธรรมะอรหันต์โพธิสัตว์พระพุทธเจ้าโอ้โห ทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะงั้นตรงเนี้ยที่อาตมาชอบแนวฉือจี้คือลงไปปฏิบัตินะภาษาจีนเขาเรียกว่าจั่วจื้อตุ้ยนะก็คือว่าลงมือทำเลยใช่เลยนะเอาตัวเอามือเอาร่างกายของเราไปสัมผัสแล้วล้างในขณะที่เรา ลงไปทำใช่ไหม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อาตมาดูแล้วใช่เลยพุทธแบบนี้แหละที่คนไทยต้องการเพราะอะไรเพราะบ้านเราสั่งสมทฤษฎีมา 2,500 กว่าปีแล้ว รู้โอ้โหเทศในพระไตรปิฎก45 เล่มพระที่ขึ้นเทศแนวเนี้ยเยอะมากเลยแต่พระไม่สามารถทำอะไรได้นะพระอยู่ในกรอบหมดเลยอะไปไหนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ได้อย่างเดียวก้มต่ำๆเดินช้าๆยุบหนอพองหนอ <laughs> นะมันถูกกรอบวัฒนธรรมเนี่ยล็อกตายไปหมดเลยนั้นพุทธฉือจี้เนี่ยเขาเป็นแนวคฤหัสถ์บุกลุยนะและยิ่งเป็นพุทธเชิงแม่ซึ่งสังคมไทยเราเนี่ยขาดแคลนมากเลยก็คือ ไม่ค่อยจะมีคนทำจริงๆละนะมีแต่พูดไปเนี่ยเราดูตอนนี้หมายหาเสียงผู้ว่าเนี่ยนะฉันจะช่วยอย่างนั้นฉันจะช่วยอย่างนี้เดี๋ยวพอหาเสียงเสร็จหายไปแล้ว <laughs> นะ เพราะว่าเรามาเป็นตัวจริงๆดีกว่านะแต่ว่าก็แน่นอนนะเรามันเป็นพวกหัวหอกเนี่ยก็ยากหน่อยนะอะไรก็ตามในยุคแรกๆเนี่ยมันจะยากแต่เป็นความภาคภูมิใจที่เรามีคุณสุชนมีคุณเมตตามีคุณกรุณามีคุณอะไรอุเบกขาอะไรก็มีเยอะแยะอยู่แล้วแต่ก็เป็นตัวเป็นๆจริงๆทำให้เราดูเลยนะตัวนี้ที่อาตมาประทับใจมากๆเลยนะเขาไม่ใช่เอาแต่พูดนะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเผื่อเราสามารถก๊อปปี้เขาเป็นขบวนการผลิตซ้ำขึ้นในสังคมไทยนะคุณคิดดูสิว่าสังคมไทยเรามันจะเป็นมหาอำนาจขนาดไหนใช่ไหมและต่อไปอาเซียนอะไรพวกนี้มันก็จะต้องก๊อปปี้จากประเทศไทยไปเช่นกันนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่อาตมาพูดง่ายๆเลยนะว่าสังคมไทยเราทุกวันนี้มันตีบตันแล้วตัวพุทธศาสนากลายเป็นพุทธศาสนาในทฤษฎีนะไม่มีการลงภาคปฏิบัติอย่างเข้มข้นจริงจังคล้ายๆกับทางญี่ปุ่นนะเดี๋ยวนี้มีด็อกเตอร์พุทธศาสนาเยอะแยะมากเลย ถ้าพูดเสร็จลงมาสูบบุหรี่ <laughs> ลงมาสูบบุหรี่เลยนะใช่เลยนะก็คือพูดเอาพูดไปธรรมะโอ้แปลบาลีกันเป็นกระตักเลยนะ แล้วจะทำอะไรอ่ะ ไม่รู้นะอันนี้คือสิ่งที่จะมาว่าเขาเนี่ยสามารถแปลงพุทธศาสนาให้มาเป็นภาคปฏิบัติแล้วใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะแต่แน่นอนนะเวลาที่เขาเข้ามาเขาเคร่งนะเขาต้องถือศีลห้าละอบายมุขกินมังสวิรัติโอ้แค่นี้คนไทยก็ชักดิ้นชักงอแล้ว <laughs> จะไหวไหมเนี่ยกว่าจะไต่เต้าขึ้นไปเป็นชาวฉือจี้ข้างหลังเนี่ยนะ ถือศีลห้า ละอบายมุข กินมังสวิรัติโอ้โหแค่นี้นะแต่ถ้าทำได้ในประเทศไทยเราเป็นมหาอำนาจเลยนะไม่รู้สึกเมืองไทยที่เราทุกวันนี้เราบอกกันว่าเมืองไทยเป็นเมืองศาสนาพุทธเราไปเช็คดูฉันนับถือศาสนาพุทธ ถือศีลห้าข้อเปล่าเปล่าค่ะ4 ข้อ3 ข้อ นะไม่มีศีลห้ายากมากเลยนะคัดกันขึ้นมาแล้วเนี่ยจะไม่รู้จะมีจำนวนมากเท่ากับคนไต้หวันที่เขาบอกว่าประเทศไต้หวันไม่ใช่ศาสนาพุทธนะ แต่เขาทำตัวมากเลยนะแต่เราไปเช็คดูแล้วเนี่ยเขามีคนถือศีลห้าละอบายมุขกินมังสวิรัติเป็นแสนคนนะ เป็นแสนแสนคนน่ะบ้านเราลองมาทดดูไหมนะ <laughs> นะอันนี้ก็คือตัวจริงเสียงจริงของจริงนะและเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่จะมา ประทับใจเขามานานแล้วนะแล้วก็เขียนหนังสือเลย นะเขียนหนังสือโปรโมททำซีดีทำวิดีโอทำเฟซบุ๊ก เชียร์เต็มที่เลยนะแล้วก็จะช่วยเขาต่อไปอีกด้วยนะเขาต่อไปก็คิดว่าจะไปอยู่แถวอำเภอฝางเขาแล้วก็อบรมครูอะไรต่างๆนานานะเราก็อายุมากแล้วนะเกือบ60แล้วก็จะปลดระวางตัวเองแล้วต่อไปก็คงไปต่างประเทศ น้อยลงแล้วล่ะก็จะมาอยู่แล้วก็ช่วยเขาอบรมอะไรเท่าที่มันจะพอทำได้นะเราคิดว่าเราเนี่ยก็เหมือนกับ ไปดูของเขามาดีแล้วแล้วเราก็เดี๋ยวก็เหมือนกับทั่วไปก็คือเอาแต่พูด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 ถามว่าแล้วท่านทำอะไรนะโดนอีกแล้วโดนอีกนะงั้นก็คิดว่าเราก็จะต้องลงมาช่วยเขาด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะเสริมไหมเพราะว่าเมืองไทยเราเนี่ยตัวความรู้อะไรพวกนี้เนี่ยเราสั่งสมมาจากบรรพบุรุษเนี่ยเข้มข้นมากเลยนะและเหลือแต่ตัวภาคปฏิบัติทำให้ชัดเจนนะมันจะไปเชื่อมต่อร้อยกับต้นทุนที่บ้านเรามีอยู่แล้วนะเปรียบเทียบยังไงเปรียบเทียบเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยนะ บ้านเราเนี่ยแทงรากลงไปลึกมากเลยต้นไม้ของเราเนี่ยนะแต่พอจะโตให้เป็นกิ่งก้านขึ้นไปผ่ากิ่งก้านออกไปเนี่ย ยังน้อยอยู่นะเพราะ นกหนู ต่างๆที่จะมาเกาะต้นไม้นี้เนี่ยก็ยังมีน้อยคนที่มีความสุขอยู่ในสังคมไทยจริงๆเนี่ยมีไม่มากหรอกเราได้รับผลกระทบจากทางการเมืองทางเศรษฐกิจทางการคอร์รัปชันมากมายเลย เพราะอะไรมาพูดได้เลยนะอาตมาเน้นว่าเพราะคนรวยบ้านเราเนี่ยมันยังไม่มีความสุขในการช่วยเหลือคนอื่นนะเราบอกตรงนะอาตมาเนี่ยคนรวย เราเนี่ยบ้านรวยนะ เป็นร้อยล้านเลย พี่น้องรวมๆกันแล้วนี่เกินร้อยล้านเลย อาตมาไม่ต้องมาทำอะไรพวกนี้เลยแต่อาตมาดูพี่น้องก็ไม่เห็นมีความสุขไปกว่าอาตมาเลยนะเขาก็กอดเงินเป็นร้อยๆล้านเนี่ยบ้านอยู่แถวสุขุมวิทสองหลังก็60 ล้านขึ้นไปแล้วนะแล้วเงินในธนาคารอีกดูหุ้นดูอะไรอีกนะ โกยไม่หวาดไม่ไหวอ่ะแล้วยิ่งรู้ช่องทางในพวกนี้ทุกวันนี้นะ รวยต่อรวยแล้วพวกธนาคารยังยัดเงินให้พี่สาวบอกว่ามากู้ฉันสินะ20 ล้านปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยคือเขาก็เอาเงินมาหมุนในหมู่คนรวยไปหาช่องทางอะไรเนี่ยมากมายนะ แต่อาตมาว่าเขาไม่มีความสุขเท่ากับที่อาตมาทุกวันนี้เป็นอยู่หรอกนะเพราะสิ่งเหล่านี้อาตมาอยากจะนะใช้ทฤษฎีของฉือจี้เขาบอกว่าสอนคนรวย ช่วยคนจนโอ้มันเข้าแก๊ปประเทศไทยเราเลยอะ ยิ่งอาตมานี่ลูกแต้จิ๋วเลยนะเพื่อนเพื่อนอาตมาตอนนี้รวยหมดแล้วเทพศิรินด้วยกันเนี่ย เป็นร้อยล้านทั้งนั้นเลยทั้งหมอทั้งช่างก่อสร้างอะไรพวกเนี้ยแล้วครองอำนาจบ้านเมืองอยู่เลยเนี่ยประสาทพงษ์สุวรรณเนี่ยเพื่อนอาตมาเป็นอธิบดีศาลปกครองอยู่ขอนแก่น ตำรวจทหาร เพื่อนๆทั้งนั้นเลยนะจบธรรมศาสตร์รุ่นเดียวกันตอนนี้ไปครองบ้านเมืองอยู่ละรวย ทั้งรวยแอบๆก็มีนะรวยไม่กล้าเปิดเผยนะแต่รวยแอบๆเนี่ยเยอะมากเท่าที่รู้จักอยู่ไม่กี่คนเนี่ยวันๆก็ ไม่ต้องทำอะไรละรวยหมดละนะเดี๋ยว2 อาทิตย์ก็นัดกันกินกันกินแล้วก็พุงกางร่วงเบาหวานเกาตามมานะเดี๋ยวก็ไปล้างไตล้างตับตายเลย <laughs> วิถีชีวิตมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะแต่อาตมากำลังจะเข้าไปคบคุ้นกับพวกเขาบอกว่าเรามีเวทีให้คุณคุณเนี่ยรวยอยู่แล้วเงินก็เยอะอำนาจก็วาสนาเยอะเราเอาเวทีนี้ให้คุณแล้วคุณขึ้นมาแสดงตนแล้วเพื่อนๆด้วยกันจริงๆแล้วเป็นคนที่มีอุดมการณ์เป็นคนที่มีวิธีคิดอยากช่วยเหลือสังคมถ้าจะมาเข้าไปเชื่อมเข้าไปดึงเขาขึ้นมานะเดี๋ยวเขาก็จะรู้ว่าอ๋อ ความสุขเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่นั่งสมาธิ แล้วก็ฟุ้งซ่าน <laughs> นะอาตมาเห็นส่วนใหญ่นะนั่งสมาธิแล้วก็ฟุ้งซ่านเพราะมันดับจิตไม่ลงอ่ะนะแต่เท่าที่ไปคุยดูกับเพื่อนหลายๆคนแล้วเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอนะเริ่มจะ ดูออกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยๆถอนตัวมาเพราะอะไรรู้ไหมฉือจี้เนี่ยเขามีเงื่อนไขหนักคือห้ามกินเนื้อสัตว์โอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากสังคมไทยเป็นสังคมที่อุดมสมบูรณ์มาก่อนใช่ไหมจะให้มาลดละเรื่องปากเนี่ยโอ้ยอาหารไทยเนี่ยเปรี้ยวหวานมันเค็มมีหมดเลยอะนะไปทั่วโลกเนี่ยอาหารไทยเนี่ยก็คือ มาถึงอะไรเราก็ต้องใส่พริกป่นนิดหน่อยใส่น้ำเปรี้ยวน้ำปลามะนาว ไม่งั้นกินไม่ลงนะพาคนไทยไปดูงานไต้หวันเนี่ยนะ เป็นหมื่นๆคนละนะ รู้ไหมเวลาไปเนี่ยเขาชอบมาหยิกไอ้พวกไกด์อ่ะเนี่ยพากินแต่เจเจเจกูจะบ้าอยู่แล้ว <laughs> นะเขาลำบากมากเลยคนไทยนะแล้วก็ต้องแอบพกกะปิน้ำปลา พกไอ้กระปุกกระป๋องไปนะพาเข้าร้านเจก็เปิดกระป๋องแล้วเทใส่เลยของตัวเองอะนะ ติดในรสชาติจริงๆนะเพราะฉะนั้นใครจะบอกว่าฉือจี้มีแต่ช่วยคนอื่นมีแต่ช่วยคนไม่จริงฉือจี้เนี่ยลดละกิเลสอย่างเห็นเห็นเลยลดเรื่องกิน ลดเรื่องตัวตนต้องไปอ่อมน้อมต้องไปบริการคนอื่นเนี่ยแล้วเป็นพระโสดาบันแท้ๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องถือศีลห้า โอ้ไม่พูดปดนะไม่โกหกต้องทาครีมฉือจี้ เป็นเมตตาเมื่อเช้านะต้องทาครีมฉือจี้ต้องยิ้ม โกรธยังไงก็ต้องยิ้มยิ้มไว้นะ ได้ปฏิบัติธรรมทางจิตใจจริงๆนะ แค่ถือศีลห้าชาตินี้นะเราก็มั่นใจได้แล้วว่าเราจะได้เกิดมาเป็นคนแน่นอนนะว่าถือศีลห้าละอบายมุขเนี่ยเป็นมาตรฐานขั้นต่ำสุดของชาวฉือจี้เลยนะไอ้เรื่องมังสวิรัติเนี่ยก็ค่อยว่ากันไปนะค่อยๆเปลี่ยนตัวเองไปขยับตัวเองขึ้นไปเนี่ย อาจารย์ก็เห็นใจแล้วว่าโอ้โห มาตรฐานที่เขาคัดคนไทยไว้รุ่นแรกๆเลยนะจะเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยที่ประกาศตัวว่าฉันถือศีลห้าละอบายมุขกินมังสวิรัติเนี่ย ไปดูตามวัดตามวาไม่ค่อยกล้าพูด <laughs> พูดหลบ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 พระท่านก็ไม่กล้าขัดเกลาญาติโยมไปนะเลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยววัดกูอด <laughs> นะ จะมาไปอยู่อเมริกามาครึ่งปีนะพระท่านบอกว่าโอ้ยจริงๆผมก็ อยากจะกินมังสวิรัตินะแต่เชื่อไหมโยมเนี่ยถวายแกงปลาแกงไก่แกงอะไรมายืนประกบหลังพระเลยบอกท่านท่านจานนั้นของฉันน่ะตักหน่อยสินะโอ้แย่งกันประกบพระอยู่รอบโต๊ะเลยอ่ะมึงไม่กินตาย <laughs> พอจะมาไปอยู่ชิคาโก้ไปอยู่ลาสเวกัสไป โยม ข่มพระ คุมพระหมดเลยนะนั่นแต่เราก็อ้วนๆเกาเบาหวาน มะเร็งเป็น อันดับต่อไป นะ ไม่ได้ไม่เป็นอิสระของตัวเองเลยเพื่อนไพ่องค์เนี่ยท่านผมอยากจะกินมังสวิรัติ ท่านก็ต้องเด็ดขาดสิผมจะเด็ดขาดได้ไงเขาจะเด็ดคอผมเนี่ย <laughs> ยืนประกบอยู่ข้างหลังนะ งั้นโยมเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีความเข้าใจชัดเจนนะก็จะเข้าใจอยู่แค่นั้นนะว่านี่แหละบุญนี่แหละบุญจริงๆแล้วตอนนี้อาตมากำลังพิมพ์หนังสือเล่มใหม่เลยนะ พระพุทธเจ้าเป็นนักมังสวิรัติมาเสียบเข้าไปในสังคมไทยเลยนะสังคมไทยเราเนี่ยยังมีความเข้าใจผิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยกินเนื้อสัตว์ โอ้จะมาไปไต้หวันไปสิงคโปร์ไปมาเลเซียนะเขาบอกเลยบอกว่าท่านช่วยหน่อยสินะทำไมอ่ะพวกดิฉันเป็นชาวพุทธนะเข้าไปเมืองไทยแล้วหากินมังสวิรัติยากเลยเกินไหนบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ <laughs> นะบอกใช่คนไทยก็ยังนึกว่าพระพุทธเจ้ากินเนื้อหมูตาย <laughs> นะ งั้นตอนนี้อาตมาก็ไปหาหนังสือของคุณธีระวงศ์โพภาซึ่งเขาเคยเผยแพร่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยปฏิเสธการกินเนื้อสัตว์ในลังกาวตารสูตรแปลโดยหลวงปู่พุทธทาสและอาตมาก็มารวมเล่มนะ รวมเล่มแล้วก็เอาบทความของทางสันติอโศกซึ่งเขาค้นพระไตรปิฎกเลยนะยืนยันเลยว่าพระพุทธเจ้าปฏิเสธไม่ได้กินเนื้อสัตว์ในพระสูตรนี้มาตรานี้ พระไตรปิฎกเล่มนั้นเล่มนี้แปะเข้าไปตอนหลังอีกนะเดี๋ยวจะมาพิมพ์ละนะ 4,000 เล่มหมดแล้วนะอาตมาก็จะติดอาวุธให้กับญาติโยมนี่แหละแล้วไปเสียบพระอีกที <laughs> นะไปท่านคะ พระไตรปิฎกบทนี้ก็ว่าอย่างนี้นะคะ <laughs> นะ พระท่านบอกก็อาตมาไม่มีสิทธิ์เลือกเนี่ยนะก็อยู่ที่โยมเนี่ยใช่ไหมตอนนี้ต่อไปก็เราต้องให้การศึกษาภาคประชาชนใช่ไหมพอโยมฉลาดละโยมมีความรู้เท่าทันละนะ เขาก็จะเลิกถวายให้แก่พระถ้าสังคมไทยเรามีพระไม่กินเนื้อสัตว์สัก 1% นะโอ้โหมังสวิรัติขึ้นเลยนะในเรื่องการเบียดเบียนกันการทะเลาะวิวาทกันเนี่ย ก็จะน้อยลงแน่นอนนะแต่ว่าตั้งใจนะว่าปีพุทธยันโตเนี่ยนะ 2,600 เนี่ยนะแต่ว่าจะพิมพ์หนังสือเล่มนี้ให้ได้10,000 เล่ม10,000 เล่มเลยนะใครสนใจเป็นเจ้าภาพนะเข้าไปใน Facebook อาตมานะเราก็พิมพ์เลยนะต้นทุนประมาณเกือบ20 บาทเนี่ยคุณให้มาเลย100 บาทเราส่งให้คุณ5 เล่มเลยนะก็คือว่าคุณเป็นเจ้าภาพเราส่งหนังสือให้คุณแล้วคุณก็ไปเผยแพร่เองนะ 4,000 เล่มเรียบแล้วนะไปละทั่วประเทศเลยจะพิมพ์ใหม่ละ 5,000 เล่มอาตมาก็จะเอามุมเนี้ยนะเพราะถ้าเราสามารถสร้างวัฒนธรรมทาง เมตตาธรรมได้เนี่ยสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะแค่เพียงเราเปลี่ยนเรื่องรสชาติอาหารเนี่ยไม่ใช่ว่าเรากินเนื้อสัตว์เข้าไปแล้วมันจะดีนะโอ้โหเดี๋ยวนี้เขาใส่สารกันบูดใส่สารปรุงแต่งอะไรเข้าไปเยอะมันติด แล้วมันเลิกแล้วมันยากเหมือนติดอะไรติดบุหรี่ติดเหล้าอะไรมันจะลงแดง ชักดีชักหนอ <laughs> นะงั้นการไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยโอ้โหเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับสังคมไทยเลยนะเพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่อุดมสมบูรณ์มากๆมันอุดมสมบูรณ์มากๆนะ งั้นคนที่จะมาเป็นฉือจี้เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะคนที่จะได้ชื่อได้บุคคลเป็นรุ่นแรกๆของฉือจี้เนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยนะนี่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าเราสามารถไปบอกได้เลยว่าฉือจี้เนี่ยไม่ได้สอนแต่ว่าให้ไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคนจนนะไม่ใช่ ตัวเองเนี่ยต้องมาลดละด้วยต้องมาน้อมตัวลงไปฝึกฝนตนเองด้วยต้องถือศีลห้าต้องละอบายมุขด้วยจุดนี้เป็นจุดสำคัญซึ่งคนไทยเนี่ยมักจะดูถูกพวกที่ทำงานบุญทำบุญสังคมสงเคราะห์โอ้ยพวกนี้สู้ฉันไม่ได้ นะฉันถือศีลอยู่ในวัดนั่งหลับตาสมาธินะเฉพาะวงเล็บเฉพาะในวัด <laughs> นอกวัดแล้วก็เฉ่งกันเอาอันหนักเลยนะเรื่องนี้ก็เราก็รู้กันอยู่นะเราก็รู้กันอยู่นะไอ้เรื่องแบบนี้มาก็อยากจะเสนอต่อไปนะว่าแล้วทางฉือจี้เนี่ยเขามีอะไรเป็นจุดเด่นนะเราลองดูนะ เนี่ยสามคำนี้สังคมไทยเราก็ทำได้ยากมากละนะใต้ฟ้านี้ไม่มีใครที่ฉันไม่รักนะใต้ฟ้านี้ไม่มีใครที่ฉันไม่เชื่อใจใต้ฟ้านี้ไม่มีใครที่ฉันไม่ให้อภัย วงเล็บบอกไม่ใช่กู <laughs> ไม่ได้หรอกสังคมไทยเนี่ยจะไปรักคนอื่นได้ยังไงนะโอ้ยเอ็นอย่าพูดถึงรักเลยแค้นเนี่ยตัวสำคัญเลยสังคมไทยเนี่ยเจ้าคิดเจ้าแค้นอาฆาตพยาบาทหนัง3579ทุกช่องเลยมันเอาละครอย่างนั้นมันยัดใส่หัวเราหมดเลยจริงไหม จะบอกว่าไม่เชื่อใจไม่จริงอ่ะนะสังคมไทยเราเป็นสังคมที่ ระมัดระวังระแวงสงสัย โอ้เพ่งโทษถือสาไว้ก่อนเลยนะเป็นสังคมที่มีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งเข้มข้นมากทีเดียวนะเราไปดูสังคมไทยเรานะถ้าเผื่อทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่เป็นส่วนตัวนะยังไปได้ด้วยดีแต่ถ้ามันรวมกัน2คน3คนเนี่ยนะ สักพักเดียว อาหารกันมางับกันแล้วนะเธอฉันนะมึงเนี่ยกูเดี๋ยวขึ้นเลยคำพ่อคุณรามคำแหงมาแล้ว <laughs> นะความอดทนเรามีจำกัดตามสภาพอากาศประเทศไทย ขี้ร้อนหงุดหงิดนะ เราจะไม่เชื่อใจอะไรใครง่ายๆเลยนะสังคมมันสอนให้เราเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็อันที่สุดท้ายก็คือเราก็ไม่ให้อภัยใครง่ายๆด้วยนะสังคมมันไม่มีอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีการที่จะเน้นให้คนกล้าที่จะให้อภัยคนอื่นสังคมไทยเป็นสังคมที่ฉลาดฉลาดแล้วกลัวเสียเปรียบกลัวถูกเอาเปรียบกลัวเสียหน้าไปหมดงั้นถ้าเราพอถูกเสียเปรียบเราไม่ให้อภัยละนะ งั้นแค่จะมาไปดู3ประโยคนี้ของฉือจี้เนี่ยจะบอกโอ้โหจะมาเอา3อันเนี้ยมาฝึกได้ทั้งชาติเลย ฝึกทั้งชาติเลยอ่ะรักทุกคนนะ เชื่อใจ นะให้อภัยอะไรเนี่ย โอ้ไม่ใช่ง่ายเลยไม่ใช่ง่ายเลยเป็นเรื่องที่ต้องฝึกกันไปเยอะ ว่าจะขึ้นไปที่ไหนนะเรื่องเจ้าแม่กวนอิมเมื่อกี้คุณสุชนได้พูดเปรยไปแล้วนะสังคมเราเป็นสังคมที่ เน้นพุทธศาสนาเชิงรูปแบบมากนะก็คือมีอะไรกูไหว้ลูกเดียวขอตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบ นะบางที จุดธูปไปเนี่ยประมาณ3 บาทเนี่ยขอ3 ล้านนะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่16วันที่อะไรกูจะถูกหวยอะไรเป็นต้นนะ แต่เนี่ยเขาไม่ใช่อย่างนั้นแต่มาไปอยู่ที่ไต้หวันนะเวลาเห็นคนเขาก้มลงกราบเจ้าแม่กวนอิมมันจะมาถามเขาว่าคุณขออะไร เขางงเขาบอกขออะไรไม่ได้ขออะไรซะหน่อย แล้วคุณมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมทำไมบอกก็พวกเรารู้ว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมีปณิธาน อย่างนั้นอย่างนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้นะ ฉันจะทำตามเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรา ไม่ค่อยมีใครสอนกันนะ เราจะไม่ค่อยมีความรู้ว่าเราสามารถที่จะดำเนินรอยตามคนดีได้แต่บ้านเราเนี่ยมีเจ้าแม่กวนอิมเป็นๆอยู่องค์หนึ่งนะ องค์นั้นชื่อว่าภูมิพลอดุลยเดชนี่นะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานี่แหละคือเจ้าแม่กวนอิมพันมือตัวเป็นๆเลยนะและในอนาคตเนี่ยเมื่อท่าน เสด็จดับขันปรินิพพานไปแล้วเราก็ต้องพยายามยกย่องให้พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่เราจะต้องเดินรอยตามจริงๆแล้วเนี่ยนะในอดีตทั้งประเทศจีนทั้งประเทศอินเดียเนี่ยกษัตริย์ของเขาที่เคยมีชีวิตอยู่เนี่ยเมื่อตายไปแล้วเขาก็มายกย่องให้กลายเป็นพระเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์นะกวนอูเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยเดี๋ยวนี้กลายเป็นเทพไปแล้วนะ ในประเทศอินเดียเนี่ยพระราม เนี่ย บุคคลเหล่านี้แต่เดิมเป็นกษัตริย์ธรรมดาแต่เมื่อเสียชีวิตไปแล้วก็กลายเป็นเทพสมมุติขึ้นมานะนั้นพระเจ้าอยู่หัวของเราในปัจจุบันเนี่ยก็คือเจ้าแม่กวนอิมตัวเป็นๆเลยนะที่ในสมัยที่ท่านยังหนุ่มท่านยังแข็งแรงท่านเดินตรากตรำไปตั้งแต่ภาคเหนือจนภาคใต้ เป็นเจ้าแม่กวนอิมเป็นพระโพธิสัตว์ของเราจริงๆนะงั้นเราจะทำยังไงอ่ะเราก็ต้องเอาอย่างท่านนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่อาตมาไปเรียนรู้มาจากนั้นนะ ว่าเราเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงเมตตาอยู่ในใจกรุณาอยู่ในใจมุทิตาอยู่ในใจอุเบกขาไม่ใช่ละนะฉือจี้เขาแปลงเป็นกิจกรรมหมดเลยนะเมตตาแปลว่าช่วยคนจน ช่วยคนจนได้ยังเราไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคนจนหรือเปล่านะนี่ก็คือเมตตากรุณาช่วยคนป่วยนะ มุทิตาช่วยเรื่องการศึกษาอุเบกขาแปลว่าช่วยทั้งหมดเลยแล้วไม่หวังผลตอบแทน ใช่ไหมคือเขาจะมีล็อกการอธิบายที่เป็นระบบนะแล้วมีการทำบัคเมื่อกี้มาชอบท่านหนึ่งพูดมากเลยคือเขาพาทำ พาไปทำมีพี่เลี้ยงมีบ้านเรานักปฏิบัติธรรมเนี่ยพอเข้าวัดปุ๊บหลับตามอย่ามายุ่งกับกู นะแล้วก็ไปเลยทั้งชาติเลยนะแต่ที่เนี่ยก็จะมีระบบแม่ไก่ดูแลลูกไก่นะมีระบบพี่ดูแลน้องเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบไล่กันลงมาเป็นขั้นเป็นตอนรู้สึกว่าเวทีนี้มีพี่เลี้ยง มันจะไม่เหมือนกับบ้านเราปฏิบัติธรรมแล้วพวกเราเนี่ยสังเกตไหมว่าเราบอกว่าเราบรรลุธรรมแล้วจะเป็นพระอรหันต์เนี่ย มาคนเดียวไปคนเดียวนะ <laughs> นะแต่ว่าของเขาเนี่ยก็จะไปด้วยกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นทีมนะ กี่ชาติกี่ชาติก็จะไปด้วยกันนะ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งซึ่งอาตมามองว่าสังคมไทยเราเนี่ยขาดการสืบทอดนะบ้านเราเนี่ยเป็นเถรวาทนะมักจะสอนว่า เกิดมาแล้วนะก็จะรีบตายนะตายไปฉันจะไม่กลับมาเกิดอีกเลยนะมีพระผู้ใหญ่ของประเทศไทยเราหลายรูปเลยนะชอบถูกยกไม่รู้ท่านพูดเองหรือเปล่าแต่สื่อเนี่ยเข้าใจผิดว่ามันเท่นะก็จะบอกว่าพระผู้ใหญ่รูปเนี้ย เมื่อมรณภาพไปแล้วประกาศไว้เลยว่าฉันจะไม่กลับมาเกิดอีกโอ้เท่มากเลยนะแถวอุดรธานีเนี่ย <laughs> นะฉันจะไม่กลับมาเกิดอีกนะไม่รู้ท่านพูดหรือเปล่าอาตมาไม่เชื่อนะแต่อาตมาขอ พูดในอีกมิติหนึ่งนะว่าถ้าพระดีๆตายแล้วไม่กลับมาเกิดอีกอ้าว แล้วมันจะมีพระอรหันต์ที่ไหนล่ะเพราะว่าจะต้องมีพระอรหันต์ที่ตายแล้วกลับมาเกิดบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระโพธิสัตว์นานๆเป็นแสนๆแล้วก็ไปเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยใช่ไหมอย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเกิด 200,000 กัปนะพระพุทธเจ้าที่เราเคารพบูชาอยู่ทุกวันนี้นะและถ้าสังคมไทยเรา ไปสอนไว้ผิดๆอย่างเงี้ยว่า พระเนี่ยพระดีด้วยพระปฏิบัติดีด้วยตายแล้วไม่กลับมาเกิดอีกเอาก็มีแต่ผีมาเกิดประเทศไทยเลย เอาพระดีไม่มาเกิดก็มีแต่ผีมาเกิดจริงไหมนะมันสอนอย่างเงี้ยไม่ถูกนะเราต้องโปรโมทเราต้องโฆษณาว่าพระดีที่ท่านมรณภาพไปแล้วท่านกลับมาเกิดประเทศไทยทันทีนี่ต้องสอนใหม่นะต้องสอนใหม่ปรากฏว่าในประเทศไต้หวันเนี่ยพระผู้ใหญ่ของท่านเนี่ยก่อนตายท่านจะบอกไว้เลยบอกว่าฉันตายแล้วปั๊บฉันจะไม่ไปค้างเติมน้ำมันบนสวรรค์นะ <laughs> เขาพูดทันทีเลยว่าตายปุ๊บกลับมาเกิดเลยนะท่านอินซุนจังเหล่านะบอกแต่เดิมความเชื่อของคนจีนแต่เดิมนะบอกว่าตายปุ๊บกลับมาจะไปเกิดบนดินแดนสุขาวดีพักยกพักผ่อนก่อนนะ ท่านประกาศเลยท่านบอกว่า เรา ไม่ใช่อย่างนั้นนะเราตายปุ๊บกลับมาเกิดบนโลกมนุษย์นี่ทันทีเลยบำเพ็ญบารมีต่อทันทีเลย นะนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเราฟังแล้วเรารู้สึกมันสามารถเอามาเชื่อมต่อกับประเทศไทยเราซึ่งสอนแล้วมันขาดขาดพ่วงๆนะไม่มีพระผู้ใหญ่ที่จะสอนว่าฉันตายปุ๊บฉันจะกลับมาเกิดประเทศไทยทันทีเลยนะไม่มีคนสอนนะ แต่อาตมาเข้าใจแล้วว่าอ๋อถ้าจริงๆถ้าเราเป็นคนดีนะถ้าเราตายไปแล้วแล้วไม่มีที่ไปเนี่ยเดี๋ยวนี้คนไทยเนี่ย ไม่มีอนาคตเลยอ่ะนะเราลองถามตัวเองดูนะไอ้คุณเกิดมาเนี่ยก็เกิดแล้วนะแล้วตายแล้วจะไปไหน ส่วนใหญ่ตอบว่า กูไม่รู้ ฉันไม่รู้นะไปโคราชแล้วฉันไม่รู้นะ ไม่รู้จริงๆนะว่าตายแล้วจะไปไหนนะ ฮะจิตมันไม่มีเป้าหมายชัดเจนนะแต่ทางฉือจี้นะเมื่อกี้ถ้าเกิดเราดูละครที่เขาปุ๊บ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 กันนะเขาประกาศเลยนะว่าเขาจะเกิดแล้วเกิดอีกไม่มีหยุดนะเขาจะบำเพ็ญบารมีอย่างต่อเนื่องเลยนะชั่วกับชั่วกันโอ้โห ฟังแล้วมันน่าใจมากเลยนะคือไม่ได้กลัวการเกิดเลยอ่ะ แล้วก็มีความสามารถมีการรวมกลุ่มมีการแบ่งปันมีความรับผิดชอบช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างเต็มที่เลยนะนี่คือเวลาเล็กๆน้อยๆซึ่งเขาสะกิดแล้วว่าให้จบลงนะก็ ให้ข้อคิดนิดนึงว่าเมื่ออาตมาเป็นคนไทย แล้วไปอยู่ที่ไต้หวันนะก็ไปพบว่าโหเขามีการรวมกลุ่มรวมตัวกันอย่าง ยิ่งใหญ่มากเลยนะอาตมาอยากจะให้พวกเราเนี่ยมารวมตัวกันนะแล้วก็จะไม่ต้องกลัวเรื่อง เพ่งโทษถือสาเตะตัดขาเจาะยางนะสังคมฉือจี้เนี่ยเป็นสังคมที่ให้เกียรติอ่อนน้อมมองบวกเอื้ออาทรแล้วเราก็มีเป้าหมายด้วยนะไม่ใช่ว่าตายแล้วไม่มีเป้าหมายนะ เรามีเป้าหมายว่าถ้าสมมติคุณสามารถลดกิเลสได้นะคุณจะไม่กลับมาเกิดอีกเป็นพระอรหันต์ก็ได้ก็ดูตัวเองว่าทำได้หรือเปล่าแต่รับประกันได้ว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยการมาฝึกฝนตนเองในฉือจี้เนี่ยมันจะได้ทั้งความสามารถเรื่องมารยาทได้ความสามารถเรื่องการดูแลจิตใจตัวเองมีความสุขนะและยังได้ความสามารถในการที่จะช่วยเหลือบริการรับใช้พ่อแม่ญาติพี่น้องของเราเป็นการปฏิบัติธรรมที่เห็นผลทั้งในภาคปัจจุบันและอนาคตอย่างแท้จริง ก็ขอจบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้
อะไร ไม่ถึงข้างหน้า เราจะทำอะไร
พูดแบบลิงไม่หลับเลย
อีกนานอีกนาน